ผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย แล้วผมก็ไม่อยากให้มีใครใกล้ตายเหมือนที่ผมเคยใกล้ตายมาก่อน เมื่อก่อนนี่มีคนตะโกนห้ามมึงเล็กมึงจะกินเหล้านะมึงจะกินเหล้านะมึงเป็นนู่นมึงเป็นนี่ไม่เคยฟังทนงตัวเองไงก็กินเหล้าตลอดมาไม่พักไม่ผ่อนตีหนึ่งตีสองให้กลับบ้าน จนอายุ51 ปี ตาเหลืองตัวเหลือง ทีแรกก็แค่เหลืองหลังๆมาเริ่มดำเป็นอาการเริ่มต้นเป็นอาการปลายๆของโรคมะเร็งตับแล้วพี่ ไปหาหมอตรวจปรากฏว่าพบก้อนเนื้องอกอยู่ในตับ8 ก้อน ช่วยกันนับนะอ้าว1
2 3 4 5 6 7 8
น้องโบพี่เป็นอย่างนี้ ก้อนเนื้อในตับ8 ก้อน ซึ่งมันอาจจะเป็นแค่ก้อนเนื้อก็ได้ แต่เราตรวจเลือด ค่าเลือดของมะเร็งตับเขาเรียกว่าอัลฟาฟีโตโปรตีน ซึ่งคนปกติอย่างเราคือจะไม่เกิน7แต่ผมซัดไป 2,414 นั่นหมายความว่าไอ้ก้อน8 ก้อนเมื่อกี้นี่คือก้อนมะเร็งใช่หรือไม่ใช่ เชื่อไหมครับว่าเราผมสาบานได้ ผมมีเงินเก็บปัจจุบันนี้มากกว่าพันล้าน แน่ๆแต่พี่เชื่อไหมครับตอนที่ผมเป็นโรคนี้ตอนนั้นนะ ผมภาวนาในใจ เหตุผลที่ผมเป็นโรคนี้เป็นเพราะผมไม่ได้พักผ่อน กินเหล้าสังสรรค์ทำงาน ดังนั้นขอเอาเงิน 1,000 ล้านคืนไป แล้วขอให้ตับที่ไม่ได้เป็นมะเร็งของผมคืนมา พี่คิดว่าจะมีใครแลกไหม ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้น พวกเราควรจริงจังกับเรื่องสุขภาพเราหรือไม่ควรครับ เพราะเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียว เรามีครอบครัว พี่รู้ไหมครับว่าผมเนี่ย นอนติดเตียงมา3 เดือนไม่ไปไหนเลย นอนน้ำตาไหลร้องไห้ มีเมียมีลูก3 คน แล้วลูกผมเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่ทั้ง3 คน ถ้าเกิดพ่อตาย ครอบครัวตายหมดเพราะไม่มีใครทำงานเลยทำงานอยู่คนเดียว พี่ครับสุขภาพเราสำคัญขนาดนั้นนะพี่ ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่ปัจจุบันนี้สุขภาพยังดีอยู่เชื่อผมเถอะ อาหารเสริมนะที่สุดของที่สุดแล้วเพราะอะไรไหมครับนอกจากผมจะเป็นมะเร็งตับแล้วผมจะเป็นโรคตับแข็งระยะสุดท้ายด้วย ผลคือรักษาด้วยการผ่าตัดฉายแสงคีโมไม่ได้ และเรื่องรอดตายเรื่องรอดตายได้ไงอ๋อ งาดำครับพี่ เช้า5กลางวัน5เย็น5ไข่ขาวเช้า10กลางวัน10เย็น10รอดตายมาปัจจุบันนี้ได้เพราะไข่ขาวกับงาดำตื่นเช้ามาไข่ขาวงาดำกลางวันไข่ขาวงาดำเย็นไข่ขาวงาดำเช้าไข่ขาวงาดำเย็นไข่ขาวงาดำ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ใครบอกว่าเป็นกูตายแน่ ทีแรกผมคิดว่ากูน่าจะตายแน่ กินไข่ขาววันละ10 ฟอง แต่รอดพี่ กินไป8 เดือน ปรากฏว่า ค่ามะเร็ง จาก 2,000 กว่าเหลือ7 กว่า สุดยอดไหม ก้อนเนื้อแต่ก้อนเหลือ7ก้อนเหลือ1ก้อนฝ่อไป7ก้อนจากการกินงาดำดีไม่ดีเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นอย่างนี้ ผมต้องบอกพี่ครับบางงาดำนั้นสุดๆจริงๆนะครับและไอ้ก้อนที่เหลืออยู่เนี่ยมันเหลือขนาด 1.8 คูณ 1.5 เซนซึ่งขนาดเล็กมาก ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9หมอที่โรงพยาบาลนี้เก่งมากในเรื่องมะเร็ง นะครับก็ใช้เข็มความเย็นจี้สลายก้อนมะเร็งผ่านมา3 ปีตรวจเลือดทุกเดือนไม่เคยมีมะเร็งเลยแม้แต่นิดเดียวจนถึงปัจจุบันนี้หน้าตาก็เลยดีแบบนี้โอเคไหม
lionmall เราเดินหน้าไปโดยที่แปลกงาดำคุมพลังเพื่อทุกวัยดูแลกระดูกและข้อต่อยแข็ง แรงร่างกายสดใสสุขภาพเต็มร้อยทุกวัน lionmall เราเดินหน้าไปโดยที่แปลกงาดำคุมพลังเพื่อทุกวังคุมพลังเพื่อทุกวัยดูแลกระดูกและข้อต่อยแข็ง แรงร่างกายสดใสสุขภาพเต็มร้อยทุกวัน